เด็กหญิงอายุ 12 ขวบที่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะคะเมื่อวานนี้ตำรวจสน.บางเขนก็นำตัวผู้ต้องหานายแจ๊บเนี่ยแหละค่ะไปขออำนาจศาลฝากขังนะคะขณะเดียวกันแม่ของน้องเมื่อวานนี้ก็ไปบ้านที่เกิดเหตุไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณเห็นสภาพห้องของน้องถึงกับร่ำไห้บอกว่าสะเทือนใจจริงๆค่ะนี่ค่ะเมื่อวานนี้นะคะแม่ของเด็กหญิงอายุ 12 ขวบผู้เสียชีวิตแล้วก็ทางครอบครัวก็เดินทางไปที่บ้านของนายแจ๊บในซอยพหลโยธิน 48 นะคะไปทำพิธีเชิญวิญญาณของเด็กหญิงในจุดเกิดเหตุโดยประกอบพิธีในห้องครัวซึ่งเป็นจุดที่วางถังน้ำแข็งอำพรางศพแม่ก็เตรียมขนมที่ลูกสาวชอบกินด้วยนะคะรวมถึงพิซซ่าที่เป็นอาหารอย่างสุดท้ายที่ลูกสาวอยากกินนำมาเป็นเครื่องเซ่นไหว้ซึ่งระหว่างประกอบพิธีอยู่คุณคะฝาครอบตะเกียงแก้วเนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำพิธีเชิญดวงวิญญาณจู่ๆมันก็ตกลงไปแตกที่พื้นนะคะต้องบอกว่าคือคุณแม่ตกใจเลยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่เขาเชื่อว่า ดวงวิญญาณอาจจะมาขอความช่วยเหลือ
อ๋อ
แม่บอกว่าตอนนั้นใจหายวาบเลยคุณผู้ชมคะ จากนั้นคุณผู้ชมคะครอบครัวเขาก็อยากรู้นะว่าตอนที่น้องอยู่ที่นี่ใช้ชีวิตอย่างไร คือทั้งแม่และคนในครอบครัวก็เดินขึ้นไปที่ชั้น2ค่ะไปที่ห้องหนึ่งตอนแรกคิดว่าเป็นห้องของน้องค่ะพอผลักเข้าไปตอนแรกเนี่ยเข้าไปยากมากมีการเอ่ยว่าขอแม่เข้าไปหน่อยได้ไหม ปรากฏว่าเข้าไปห้องแรกในห้องเนี่ยห้องรกมากมีกรงหมาอยู่ที่มุมห้องและก็มีอุปกรณ์การเสพยาเสพติดวางอยู่บนเตียงด้วยแม่
ค่ะ
ครับ
บอกว่าไม่น่าจะใช่ห้องของน้องแล้วล่ะ
อา
น่าจะเป็นห้องของนายแจ๊บแล้วก็มิ้นนั่นเองค่ะจากนั้นก็เดินไปอีกห้องหนึ่งห้องนี้ก็ปิดประตูอยู่เข้าไปยากเหมือนกันนะแม่ก็เอ่ยอีกนะบอกว่า เปิดประตูให้หน่อยได้ไหมจากนั้นก็เปิดเข้าไปได้ ปรากฏว่าเข้าไปคุณผู้ชมคะแม่บอกว่าสะเทือนใจจริงๆเพราะว่าจากที่เห็นเนี่ยในห้องเนี่ยแทบจะไม่ใช่ห้องนอนคนน่ะ
อืม
มีลงมีลังเต็มไปหมดคุณผู้ชมคะ
อืม
ทีนี้ไม่มีผ้าห่มด้วยนะไม่มีหมอนด้วย ก็เลยสะเทือนใจว่าเอ๊ะแล้วลูกฉันนอนอยู่แบบนี้ได้ยังไง
นอนตรงไหนนอนยังไง
นั่นน่ะสิแม่บอกว่ารับไม่ได้จริงๆค่ะเอาลองฟังเสียงหน่อยค่ะ คุณผู้ชมคะ เนี่ยเป็นจังหวะที่เข้าไปที่บ้านหลังเกิดเหตุเหมือนที่บอกไปห้องนอนที่ให้ลูกนอนเนี่ยโอ้โหสภาพดูไม่ได้จริงๆค่ะ ครอบครัวเนี่ยถึงกับร่ำไห้เพราะสงสารน้องไม่คิดว่าลูกจะอยู่ในสภาพแบบนี้นอกจากนี้แม่บอกว่ามองหาทั่วห้องแล้วนะไม่เห็นมีชุดนักเรียนเลย นั่นแสดงว่าน้องไม่ได้เรียนหนังสือจริงๆที่ผ่านมามิ้นกับแจ็คโกหกมาโดยตลอด ว่ารับน้องมาอุปการะแล้วก็นำไปเรียนส่งเสียอยู่นะคะแต่ที่สุดก็คือโกหกแม่ทั้งนั้น แม่ของเด็กบอกกับสื่อมวลชนอีกนะคะว่าเรื่องของคดีความเนี่ยแม่ไม่อยากพูดอะไรมากเนื่องจากว่าได้เห็นพยานหลักฐานบางส่วนเท่านั้นส่วนที่มิ้นติดต่อมาบอกว่าอยากจะไปร่วมงานศพ เพื่อขอขมาส่วนตัวก็ไม่ขัดข้องนะ ส่วนกระแสข่าวว่าลูกสาวเนี่ยชอบขโมยเงินหรือว่าขโมยของนั้นตนเองเนี่ยไม่ขอตอบดีกว่าเพราะว่าไม่รู้ข้อเท็จจริงโดยครั้งสุดท้ายที่เจอกันกับลูกเนี่ยประมาณสัก1 ปีก่อนค่ะส่วนใหญ่ก็จะมีการติดต่อพูดคุยผ่านทางแชทมากกว่าที่จะพูดทางโทรศัพท์ที่ผ่านมาพยายามเคยโทรแล้วก็วิดีโอคอลขอคุยกับลูกสาวนะคะแต่ลูกสาวก็ไม่รับสายบอกแค่ว่าหนูสะดวกคุยแบบนี้ค่ะแม่ แล้วก็ไม่รู้มาก่อนด้วยนะว่าลูกสาวไม่ได้เรียนหนังสือเพราะว่าลูกสาวก็ไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเลยค่ะ
คือเราพยายามทุกวิถีทางนะคะ เพื่อจะมารับลูกทั้งย่าทั้งยาย ทั้งป้า ทั้งอา ทุกคนพยายามหมดทุกคน แต่เขาไม่แจ้งที่อยู่กับเราว่าเขาอยู่ไหน โทรไปเขาก็ไม่รับ ค่ะ โทรมาก็พยายามที่เราถามว่าลูกมาอยู่ไหมเขาบอกไม่มา อยู่ที่ไหนเขาไม่บอก เขาพูดแค่ว่าเขากลัวเรารู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน แค่นั้นเองค่ะ มันก็เลยมีประเด็นจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะส่วนเรื่องคดีความนะคะทาง
พออ้อเห็นปุ๊บอ้อก็ ร้องไห้เลย
อืม
มันมีแต่กล่องเหมือนน้องต้องนอนกับกล่องกระดาษ กล่องกระดาษที่เป็นกล่องพัสดุอะค่ะ
อืม
แล้วก็รกไปด้วยกล่องหมดเลยอะ
อืม อืม
คือมันไม่ควรจะเป็นห้องนอนเลย
มันไม่ควรที่จะเป็นห้องนอนเลยซะด้วยซ้ำพอเรามาเห็นห้องเรารู้สึกเลยว่าเด็กคนนี้นี่
ครับ
น่าสงสาร
อืม
วินาทีที่แม่เขาเห็นว่าลูกเขาต้องนอนในห้องเนี้ย
ร้องทุกคนค่ะ
อืม
ใครเห็นใครก็ร้องเรา
คุณชลิดานะจากมูลที่วินวินกับร้องไห้ออกมาเลยคุณผู้ชมมาสู้เห็นภาพสภาพความเป็นอยู่อะลังเต็มไปหมดเลยอะไม่เหมือนห้องนอนมันเหมือนห้องเก็บของไปแล้วอะนี่คือห้องที่เด็กหญิงอายุ12ขวบใช้ชีวิตอยู่ในห้องนี้นะครับ
ผ้าห่มก็ไม่มีหมอนก็ไม่มีคุณผู้ชมคะ ส่วนเรื่องของการดำเนินคดีทางพนักงานสอบสวนสน.บางเขนเมื่อวานนี้ก็มีการคุมตัวนายแจ๊บผู้ต้องหาไปขออำนาจศาลอาญาฝากขังในความผิด3ข้อหาก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่น จนถึงแก่ความตายปิดบังซ่อนเร้นทำลายศพแล้วก็เสพยาเสพติดนะคะโดยนายแจ๊บเนี่ยตอบคำถามสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งว่าหลักฐานทั้งหมดก็ปรากฏอยู่ในภาพวงจรปิดนั่นแหละ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่ตำรวจหมดแล้ว ส่วนสาเหตุที่ทำร้ายเด็กเนี่ยเพราะเขาอ้างว่าโมโหเพราะว่าเด็กเนี่ยมีพฤติกรรมขโมยหลายครั้งแล้วซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นตัวเองก็รู้สึกผิดและฝากขอโทษไปถึงทุกคนด้วยค่ะ
มันก็ร่วมกันนะครับ
ร่วมกันเหรอมิ้นทำน้องยังไงบ้าง
ต้องผมจำไม่ได้แล้วต้องดูในคลิปครับ
คุณดูในคลิปเหรอ
ทุกอย่างในคลิปหมดครับคลิปก็อยู่ที่ตำรวจแล้ว
ทำไมเราถึงทำน้องแบบนั้นน่ะ
มาหลายครั้งนะครับ
หลายครั้งน้องทำอะไร
หลายอย่างมากครับ
ขณะที่ศาลก็อนุญาตรับฝากขังนายแจ๊บนะคะ หลังจากไม่มีผู้ยื่นขอประกันตัว ส่วนมิ้นคนเป็นเมียเนี่ยทางพนักงานสอบสวนยังคงยืนยันที่จะแจ้งข้อกล่าวหา 3 ข้อหาเหมือนเดิมก็คือ สนับสนุนให้ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย ร่วมกันซ่อนเร้นอำพรางศพ และไม่ให้การช่วยเหลือบุคคลอื่นที่อยู่ในอันตรายค่ะ ซึ่งหลังจากนี้หากพบว่ามีพยานหลักฐานที่สามารถเอาผิดในข้อหาอื่นๆได้ ก็อาจจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมภายหลังได้ค่ะ